สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ฟ้าใสมาเที่ยวทะเลตามเคยนะคะ มาแสดงตัวตนแล้วก็มาทักทายเพื่อนๆมาให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆไปถึงไหนแล้วคะฟ้าใสยังไม่ถึงไหนเลยค่ะเพื่อนๆคะ ยังไปไม่ถึงไหนเลยค่ะ แต่ว่าแวะมาเที่ยวชม ทะเลตามเคยแล้วก็นึกถึงเพื่อนๆคิดถึงเพื่อนๆค่ะเลยแวะมาทักทายแล้วก็เอ่อเอาภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆตามเคยนะคะเห็นไหมคะ แดดแรงแต่ว่าก็ชอบค่ะอยากได้ภาพสวยๆเนี่ยค่ะ เที่ยวทะเลกันไหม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  เห็นไหมคะ ตัวจริงเสียงจริงค่ะเพื่อนๆค่ะ ตัวจริงเสียงจริง ค่ะเพื่อนๆ อยู่ทะเลก็ถ่ายแต่รูปทะเล <laughs> อยู่ทะเลก็ถ่ายแต่รูปทะเลนะคะเพื่อนๆค่ะ แวะมาเที่ยวชมมาพักผ่อน ทะเลกับฟ้าใสนะคะ คิดถึงทะเลกันไหม เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านทำแต่งานคิดถึงทะเลกันไหมคะ คิดถึงทะเล ก็แวะมาเที่ยวชมทะเลกับฟ้าใสนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะมีฝูงปลาด้วยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ มีปลาด้วย เห็นปลาไหมคะเพื่อนๆคะ นะคะ อยู่ทะเลมีน้ำมีทรายมีปลา ในน้ำมีปลา